อ่าสวัสดีครับ ก็มาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ หลังจากที่ผมตกรถเป็นอัมพาตมาแล้ว ตะเวนรักษามาจน ท้อแล้ว จนสุดแล้วนะครับ <laughs> ก็ ก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่ผมไป ไปโรงพยาบาลในอำเภอเพื่อที่จะให้ ไปเปลี่ยนสายสวนสายฉี่เนี่ยครับสายสวนสายฉี่เนี่ยต้องเหมารถไปเนาะ ก็ประมาณยี่สิบกว่าโลเนาะ <laughs> ไปเปลี่ยน สองอาทิตย์ก็เหมารถทีหนึ่งสองอาทิตย์ก็เหมารถทีหนึ่งนะครับ พอดีหน้าโรงพยาบาลมันจะมีศูนย์น่ะ เหมือนคนพิการเขาไปรอแนะแนวแนะนำ สำหรับ น้องๆสำหรับคนป่วยพิการที่อยากจะไป เรียนต่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปนั่งคุยกับพี่เขา ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ร้านค้าร้านขายไปแล้ว เขาก็บอกว่าบ้านข้างๆนะบ้านนั้นบ้านนี้เขาไปเรียนแล้วนะอ่า ก็มันก็มีระเบียบการนะก็ต้องไปสอบ ไปสอบแล้วก็ ถ้าสอบติด ก็ ไปเรียนไปอยู่ไปกินกับที่โรงเรียนเลยชื่อโรงเรียนว่า อาชีวะพระมหาไถ่นะครับอยู่พัทยานะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนเป็น มหา เทคนิคเทคนิคแล้วเป็นเทคนิคแล้วเมื่อก่อนสมัยเรียนผมไม่ได้วุฒินะเรียนจบมาไม่ได้วุฒิ อาจารย์ใหญ่บอกว่า เราไม่มีวุฒิแต่เรามีอาวุธนะครับ <laughs> ก็จริงๆนะ อาวุธของเราก็หากินได้นะครับ แต่การไม่มีวุฒิมันทำให้เรา เงินเดือนมัน <laughs> ก็ตามวุฒินะ <laughs> ความสามารถเราจะขั้นเทพแค่ไหน เขาก็จ่ายค่าแรงเราตามวุฒินะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ได้ฝึกวิชา จากสำนัก มายกใหญ่ ก็ผมก็นอนเนาะ นอนขี้นอนเยี่ยวให้แม่เช็ดอยู่นั่นนอนเหมือนไม่มีความหวังอะไรเลยนะครับชีวิต ก็เลยตัดสินใจนะครับกับพี่คนหนึ่งที่อยู่บ้านนั่นแหละ ชวนกันไปเรียน กะไปตายเอาดาบหน้านะครับ ตอนนั้นผมก็ยัง อ่าขี้ก็ยังไม่ได้นะครับ เยี่ยวนี่ก็ยังใส่สาย ไม่ใช่สายสิ ใส่นานๆหมอให้เอาออกนะครับแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกเอา เป็นถุงหูหิ้วนะครับก็เอาหูมันสวมเข้ามา หูมันสวมมาแล้วก็รัดรัดพันพัน มันก็มีออกเลอะเปอะบ้างเวลาเรานอนเวลาตะแคงนะครับก็โอ้ นั่นแหละขี้ก็ไม่ได้ขี้ก็ไม่ได้เยี่ยวก็ไม่เป็น เข้าห้องน้ำก็ไม่เป็นนะครับ <laughs> อ่าก่อนหน้าผมก็จะนั่งรถวีลแชร์แบบนี้แต่เป็นรถวีลแชร์พยาบาลแบบโรงพยาบาลนะ ที่มันเป็นอ่า เป็น ผ้าพลาสติกนะครับสามารถนั่งนั่งอาบน้ำบนรถ แล้วก็นั่งขี้บนรถเลยนะครับคือห้องน้ำยังเข้าไม่เป็นนะครับ คือไปตายเอาดาบหน้าจริงๆนะครับ <laughs> เออ เขาไปเรียนเยอะแยะ เขาอยู่ได้ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้วะก็ไปด้วยใจล้วนๆนะครับเมื่อก่อนผมก็ใส่ ถุงเท้าอะ ถุงเท้าลูกเสือครับ ขึ้นมาถึงตรงเนี้ยแล้วก็ใส่ผ้าขาวม้านะครับเพราะว่ามันถอดง่ายเปลี่ยนง่ายไงเวลาแม่มาทำอะไรให้ ผมก็ใส่อย่างนั้นนะไปสอบ <laughs> นึกย้อนหลังกลับมาแล้วแบบ รู้สึกว่าอยากเขินๆย้อนหลังอยู่นะ เขาเขาเรียกประชุม ตรงลานหน้าเสาธงผมก็น่าใส่ผ้าขาวม้ากับ อ่า อะไรนะ ถุงเท้าลูกเสือ <laughs> อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจนะครับที่มันเปลี่ยนชีวิตผมมาจนถึงทุกวันนี้นะ ตอนนั้นผมตกรถอยู่ม .ห้า เนาะผมก็มีวุฒิม .สาม ถ้ามีวุฒิม .สาม เราสามารถเรียนด้านคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แต่ถ้ามีวุฒิแค่ป .หก ก็ต้องไปเรียนเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ภาษาอะไรพวกนั้นนะครับ ก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะเรียนคอมก็ ผมก็เล่นเกมนะครับ ตอนที่อัมพาตตกรถป่วยแล้วก็พอดีพี่ชายมีคอมเก่าๆตัวหนึ่งอยู่ เล่น Red Alert นะครับ ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าชอบอยากจะรู้ รู้เกี่ยวกับไอ้ด้านเนี้ยมันทำมาได้ยังไงวะในคอมแบบ ถ้าใครเคยเล่น Red Alert นะครับผมว่ามันแบบโอ้โหมันบังคับแยกกันได้หมดรถถังสร้างบ้านสร้างอะไร บุกกันถล่มกันแบบ เอฟเฟกต์ในการที่มัน ทำในเกมอะแบบ ผมแบบ อยากจะรู้นะครับก็เลย <laughs> เรียนไปด้าน คอมพิวเตอร์ก็จะเป็นหลักสูตรพัฒนาระบบ สารสนเทศเนาะก็เรียนพวก ซ่อมคอมลง Windows เขียนเว็บเขียนโปรแกรม ดูแลระบบอะไรพวกนี้นะครับเรียนหมดนะครับ แต่ผมก็ชอบ ไปทางเขียนเว็บเขียนโปรแกรมเนาะ ก็นั่นนะครับ เรียนจบมาก็ไปตะเวนอ่ะ เคยไป เป็น โปรแกรมเมอร์ <laughs> ไม่รู้โปรแกรมเมอร์หรือโปรแกรมมั่วนะ อยู่ software house นะครับ ช่วงหลังจากที่จบออกมานะครับ ก็ได้วิชาติดตัวมาเยอะอยู่ เงินเดือนนะไม่ได้หรอก <laughs> แค่ไปเช่าหอ เช่าหออยู่ก็หมดแล้วนะครับ ค่ากินค่าอยู่ คนพิการอย่างเรามัน มันต้องคูณสองนะครับ ค่า ค่าอะไรพวกเนี้ย เวลาจะไปไหนแต่ละทีต้องนั่งแท็กซี่นะครับ คือแบบโอ้โห ก็ผ่านมา จนทุกวันนี้นะครับ ก็ได้ วิชาเขียนเว็บเขียนโปรแกรมมาเรื่อยๆ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทิ้งนะ ก็ถือว่าโชคดี จนทุกวันนี้ก็ ก็มีรายได้มาจากไอ้เว็บจากโปรแกรมอะไรที่ตัวเองเขียนนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้ เป็นโปรแกรมอะไร พิเศษพิสดารมากมายนะครับ <laughs> แต่ก็ ทำให้มีรายได้อยู่ทุกวันนี้ ก็รู้สึกว่า เป็นจุดเปลี่ยนนะที่ผมไป ตัดสินใจไปเรียนวันนั้น แล้วก็ แล้วก็แม่นะครับ ให้ให้โอกาสได้ไปเรียนด้วย <laughs> ทุกวันนี้ก็กลับมาอยู่บ้านเนาะ ผมก็ได้ใบปริญญามาฝากแม่ด้วยนะครับ ช่วงหนึ่งที่ไปทำงาน เป็นธุรการอยู่สมุทรปราการนะครับ ก็ ทำงานอยู่ สี่ห้า ปีก็ลงเรียนมสธไปด้วย ก็อ่านหนังสือไปสอบ ก็ได้ใบปริญญามา ก็ถือว่าสำเร็จไปอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็รับปริญญาเสร็จผมก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ เปิดร้านเน็ตร้านเกมอยู่บ้านก็อยากจะมาอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ คือเราไปอยู่ในเมืองมันไม่ใช่ที่ของเราครับ จะไปไหนจะทำอะไรแบบ มันต้องใช้ตังค์นะครับ แล้วพ่อกับแม่ก็ แก่เฒ่าลงทุกวัน ก็อยากจะมาอยู่ อยากจะดูแลนะครับ ก็ได้ดูแลจริงๆนะครับ ทุกวันนี้ผมก็เป็น เหมือนเสาหลักนะครับ <laughs> เป็นคนที่หารายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัว ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าอะไร สามารถ support ได้หมดนะครับแบบก็รู้สึกภูมิใจ ลึกๆอยู่ แต่อาจจะ ยัง ยังไม่สุดนะครับ เพราะว่าแม่ก็ยัง ลำบากอยู่ ก็ลำบากเรื่องแบบทำงานบ้านแกนั่นแหละ แต่แกก็บอกว่าไม่ได้ลำบากอะไร แต่ในมุมมองของผมก็ คิดว่าแกลำบากนะครับ บ้านอื่นเขามีลูกสะใภ้มาทำมาช่วย ก็ <laughs> พูดไปพูดมาคลิปนี้จะมาหาลูกสะใภ้ให้แม่นะเนี่ย <laughs> ก็เอาหานะครับ ก็อายุปูนนี้แล้ว ไม่รู้จะมีใครมาอยากจะอาสามาเป็นลูกสะใภ้เนาะ ก็คงจะอยู่กันไปแหละ ร่างกายก็เสื่อมโทรมลงไปทุกวันนะครับ เห็นนั่งอยู่อย่างนี้มี มีโรคกัน ทั้งระบบแล้วนะครับ และยิ่งนานวันมันก็จะมีโรคเข้ามา อีกหลายโรค อ่ะ ก็ว่ากันไป ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนพิการหรือว่าคนปกติที่ ได้มาหลงมาดูคลิปนี้นะครับ ชีวิตเรามันมีจุดเปลี่ยนเสมอนะครับ จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นปั๊บเราจะไปต่อหรือเราจะอยู่อยู่ตรงนี้ เราเป็นคนเลือกครับ เราเลือกที่จะอยู่ กับมันกับความทุกข์ หรือว่าเราจะไปต่อเพื่อที่เราจะออกจากมันนะครับ ก็เหมือนรถติดลมอ่ะ เราจะให้มันจอดอยู่กับลมหรือว่าเราจะ หาวิธีออกจาก ลมนั้นนะครับ ก็ทำไปเลยครับ <laughs> เดี๋ยวมันก็มีช่องทางของเราเอง ผมเนี่ยทำมาทุกอย่าง ผมลองไปทุกอย่างนะครับ ไม่ไม่ได้ลองอะไรที่ไม่ดีนะ อะไรที่เรียกว่าหาเงิน ผมก็ลองทำนะครับ โดยเฉพาะไอออนไลน์เนี่ย คือมัน ไองานออนไลน์มันไม่ได้ไปลำบากใครไง เอาที่ตัวเองทำได้ ทำไหว ทำคนเดียว ทำกับคอมมีเน็ตก็จบอะไรเงี้ยครับ ก็มีหลายๆงานที่ ทำแล้วได้จริงได้เงินเยอะๆก็มี ผมมี ผมมีทำคลิปไว้อยู่นะ ไองานคนพิการ ลองไปดู playlist ได้นะครับ มีเยอะมาก ทั้ง YouTube AdSense ทำเว็บ ทำโปรแกรมอะไรไม่รู้ ลงทุนก็มีนะครับ ก็มีเงินเก็บเงินอะไรก็เอาไปลงทุนในหุ้นใน Forex <laughs> ในกองทุน อ่ะผมก็ลุยลุยกันหมดแหละอยากรู้ไงครับ ก็โดนมาเยอะนะครับ ก็ไม่ได้สำเร็จอะไรหรอก แต่อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ ก็ถือว่า ไม่สูญเปล่านะครับ ทุกอย่างที่เราทำไม่สูญเปล่านะครับ เรา เราอาจจะยังไม่สำเร็จวันนี้ แต่สักวันหนึ่งถ้าเราพยายามต่อไป เราปรับปรุงพัฒนามันก็คงจะดีขึ้นดีขึ้นและสำเร็จ ดีกว่านั่งนั่งนอนนอนเขี่ยโทรศัพท์เล่นไปวันๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ ผมก็อย่างนั้นแหละ <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆก็ ไม่ได้เป็นภาระของใคร และเราสั่งสามารถ ช่วยคนในครอบครัวเป็นเสาหลัก ดูแลพ่อดูแลแม่ได้ ก็ประมาณนั้นนะครับผม ใครที่กำลังทุกข์กำลัง พิการกำลังอะไรอยู่ก็อย่าคิดว่าตัวเองจะจบสิ้นแค่นั้นนะครับ ชีวิตมัน เปลี่ยนได้เสมอนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับผม